สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมทหารจิ๋วนะครับ วันนี้ขอรอบสองครับวันนี้ขอสองรอบ สีม่วงเหมือนเขาดีกว่า โอ้ยนี่ไงม่วง โอเคครับเริ่มเลยครับ ใครจะเอาตามอีก เอาเยอะเลย โอ้ ใช้ Android กันหมดเลยเหรอ เสือดยัด เสียงอะไรบุ๋งดุ๋งยิงยุงยัง วันนี้ผม ทำคลิปเสร็จแล้วผมก็จะไป เที่ยวกันนะครับ เร็วๆดิ ทำไมช้าจัง มึงรออะไรกันอยู่ฮะ เอาใครเข้ามาอีก โอ้หน้าตานี่โคตรกวนตีน ได้โยนกูยิงไส้แตกเลย เฮ้ยเมื่อกี้พูดผิดครับโดนครับไม่ใช่โยนครับ เฮ้ยเหลืออีกคนเดียวมึงรออะไรอยู่ กูเวล6แล้วนะเว้ย โอ้อีนี่เวล39ยอด โอ้ มาเล่นกันที่นี่ล่ะ โอ้ยระเบิด ตายหนึ่งครับ จริงๆไม่ได้สักตัวเลย โอ้ยไม่ อย่าแลก จะตายครับ จะตายครับนานว่าไงแล้ว ว่าแล้วไง เริ่มเกมก็ ตายสองเลย ซูมครับไม่ซูมไม่งั้น โอ้ ปืนเขาแรงจริงๆ เดี๋ยวไปอัพเวล โอ้อยู่บนหัวกูหมดเลยเลย เดี๋ยวกูไปใช้โปรบ้าง ตายสิวะ ตูมกูตายแทนมึง แม่งตายเยอะชิบหาย สัตว์ ดูมันดูมัน แม่งตายยากชิบหาย เฮ้ยกูฆ่าดิเฮ้ยกูฆ่าดิ อ๋อมันแหลกมันแหลกโอ้โทษทีครับมันแหลก อุ้ยมันได้ปืนนี้ผมโคตรชอบ เอ้า สัตว์ โหดสัตว์รัสเซีย เชี่ยมากไอ้ควาย พ่อมึงเป็นใครมาไฟกับกูเปล่าวะ ตู่ ตู่ นี่ เป็นไงล่ะมึงตายยากชิบหาย สัตว์ เหลือกี่คนเนี่ย เอ้า มึงมาจากไหน ควาย โหดสัตว์ มันรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้ สุดยอด กูนับถือ โหดโคตร โอ้ใช้ปืนแบบนี้ เอาแม่งไม่ตาย โอ้ยแต่กูก็ไล่ยิงสี่กูตายสิโว้ยฮ่าฮ่าฮ่า ยิงโดนสี่ตายสิ โอ้ยปืน ห้าตายห้าโว้ย เอาปืนมัน โอ้ยปืนนี้ผมยอมเลยครับ มันคือสุดยอด โอ้ยแล้วอยู่ไปเรื่อยเรื่อยพี่ปืนใครวะ แล้วกูจะขึ้นได้เมื่อไหร่เนี่ย อ๋อนี่ไงขึ้น อ้าว แม่งตายไปสองครั้ง ทำไมมันนานโอเวอร์ ใครตายวะ เอ้า ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ แม่งกูโคตรงงเลย กูยืนอยู่ตรงนี้แหละ เขาก็โดนเหมือนกันว่ะ ยิงคราวเดียวตาย โอ้ สุดยอดครับ ผมนับถือคุณ game over แล้วครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ